ดีๆพาคุณผู้ชมค่ะ ไปดูหนุ่มใหญ่วัย 52 ปี ที่มาพร้อมกับความสามารถสุดพิเศษคุณผู้ชมคะ ใช้ทุกส่วนของร่างกายตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า สร้างความบันเทิงในชนิดที่เรียกว่า ครบจบในคนเดียวค่ะ
ไม่สนและไม่เอาไม่อยากคุย ก็เลยมาร้องเพลงบอก ให้เธอนั้นเข้าใจ
นี่แหละค่ะ สมกับคำว่าศิลปินเดี่ยวจริงๆเลยนะคะ เพราะว่าท่านนี้ได้พกพาความสามารถสุดพิเศษ ทั้งร้องเล่นเต้นคนเดียวนี่เลยนะคะ ทราบชื่อศิลปินคนนี้ก็คือนายประมวลแซ่ตั้งค่ะ เป็นหนุ่มใหญ่ชาวสงขลาวัย 52 ปี ที่ชื่นชอบในการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ แล้วก็เป็นคนที่ต่อสู้โชคชะตาไม่ย่อท้อนะ จึงนำกลองกีตาร์เครื่องดนตรี มาประกอบใช้เชือกผูกมัดโยงตามร่างกายอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ แล้วก็มีรถเข็นที่ผูกลำโพงเครื่องเล็กๆเอาไว้ด้วย แล้วก็มีแบตเตอรี่ใช้ผูกกับลำตัว เข็นไปตามเส้นทาง แล้วก็เดินเข้าจังหวะตามทำนองเพลงที่ร้องนั่นเองค่ะ โดยใช้ขาทั้งสองข้างและเท้า เดินไปตามจังหวะ กลองก็จะตีเองเพียงใช้เท้าก้าวเดินก้าวแล้วก็หยุดแล้วก็เดินแบบนี้ การแสดงทั้งหมดนะคะก็สร้างความสนใจให้แก่ผู้พบเห็นอย่างมากค่ะ โดยเฉพาะเด็กๆอะค่ะ ต่างหยิบเงิน ทั้งเหรียญบาทเหรียญ10มีแบงค์20ค่ะหย่อนลงไปในถุงสีแดงนะคะ เพื่อให้กำลังใจหนุ่มสู้ชีวิตคนนี้ด้วยค่ะ นายประมวลศิลปินเดี่ยวนะ เดี่ยวจริงๆค่ะ เพราะว่าเขาทำคนเดียวทำได้ทุกอย่างเลยนะคะ ก็เล่าให้ฟังว่าตั้งชื่อวงว่า One Man Show ก็คือเขาจะขนอุปกรณ์เครื่องดนตรีใส่รถส่วนตัว เสร็จแล้วก็ตระเวนร้องเพลงสร้างความสุขนะ แล้วก็เล่นดนตรีไปตามตลาดนัด ถนนคนเดินยามค่ำคืน ทั้งในจังหวัดสงขลา สตูล แล้วก็พัทลุง โอ้โห ไปหลากหลายจังหวัดเลยนะคะ โดยเงินที่มีคนมาสมทบทุนให้นี่นะคะ เขาบอกว่าก็จะนำเงินนี้ค่ะ มาเลี้ยงดูตัวเองนะคะ แล้วก็ใช้เป็นค่าเดินทางไปเรื่อยๆ และก็บอกว่าที่ทำแบบนี้นะคะ ไม่อายใครค่ะ เพราะถือว่าเป็นอาชีพที่สุจริต เพราะใช้ความสามารถแลกเงินที่ได้มานั่นเองนะ เห็นแบบนี้แล้วใครต้องการไปให้กำลังใจนะคะ เชิญได้เลยค่ะคุณผู้ชมเขาตระเวนไปตามตลาดนัด ถนนคนเดิน ตอนกลางคืนนะคะ ทั้งในจังหวัดสงขลาสตูล พัทลุงก็แวะไปทักทาย คุณประมวลแซ่ตั้งกันได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ